อีกหนึ่งจุดเช็คอินกำแพงเมืองจีน วันนี้ เรดิอูด นะครับ เดินทางพาเที่ยว ขึ้นมาข้างบนนี้เราจะเห็นวิวนะครับ
ใช่
ของหมู่บ้านรักไทย
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ นี่นะครับ สวยงามเลย
ใช่มีเรือน้อยลอยอ่องหลองอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ สูงกว่านี้นะครับ ตรงไปซ้ายมือครับ
ลงไป
ไป
ซ้ายมือ
วันนี้เรามาท่องเที่ยวนะครับทำคลิปให้ดู
สิ่งก่อสร้างหน่อยนะ
มาก่อนกำลังทำการก่อสร้างนะครับเนาะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนี่ผมว่าโอ้โหจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแหมขนาดไหนเนี่ย
ขึ้นทางบนก็ได้ครับขึ้นทางบนนี้ก่อน
ตรงไปเลยจ้ะ
ตั้งตั้งหลังนี้ก่อนก็ได้ครับ
ไหน
ตั้งตั้งบนก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปทางบนครับ
อ๋อนี่ไง อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้
โอ้สวย
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
ขอบอกละอีกสักรอบเดียว
พอแล้วค่ะฝั่งฝั่งนี้ก็มีเยอะเลย
อ่าฮะ สวยเชียเดี๋ยวจะซ่อสตังเก็บซื้อโดนแหมตวง เอาที่มันบินง่ายๆเนอะไอตัวเก่าบอกไหวเฮ้ย บินลงน้ำติ๊กๆอะเดี๋ยวซอกก่อน
ใช้ไม่เป็นไง
อืม ขอแบบ ขอแบบรุ่นที่มันใช้ง่ายๆอ่ะ กดปุ่มเดียวให้มันตามเลยอ่ะ แบบแบบต้องตั้งโปรแกรมเดียวสวยงามครับ